ผมจะตั้งตู้เย็นในแนวตั้งแบบนี้นะครับ ตอนนี้อุณหภูมิติดลบแล้วนะครับ เย็นใช้ได้เลยนะ ข้างในเห็นมีหยดน้ำเกิดขึ้นด้วยนะครับ สวัสดีครับ ผมบอย BORN TO BEER นะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวตู้เย็นขนาดเล็กสำหรับพกพานะครับคือจริงๆผมมองหาตู้เย็นในลักษณะนี้มาสักพักหนึ่งแล้วครับเวลาทดลองทำเครื่องดื่มที่ปริมาณไม่เยอะก็เลยอยากได้ตู้เย็นที่มีขนาดเล็กแล้วก็สามารถควบคุมอุณหภูมิได้ในตัวนะครับคือที่บ้านผมเนี่ยมีตู้เย็นขนาดใหญ่อยู่2หลังแล้วนะครับก็เลยคิดว่าถ้ามีตู้เย็นขนาดเล็กแล้วก็สามารถเอาออกมาใช้งานได้บางครั้งบางคราวโดยที่ไม่ต้องเปลืองพื้นที่ที่บ้านเนี่ยก็คิดว่าก็น่าจะดีนะครับก็เลยเป็นที่มาของเจ้าตู้เย็นขนาดจิ๋วเครื่องนี้นะครับผมคือเจ้าเครื่องนี้ผมได้มาจาก Thai Watsadu นะครับซื้อออนไลน์ผ่านทางเว็บไซต์ของ Thai Watsadu ถ้าเราเข้าไปดูในเว็บไซต์ของเขาเนี่ยก็จะเจอว่า Thai Watsadu เขาไม่ได้ขายแค่พวกอุปกรณ์ก่อสร้างนะครับก็จะเห็นว่ามีพวกเฟอร์นิเจอร์แล้วก็มีเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับแต่สิ่งที่ผมสนใจเนี่ยก็คือพวกตู้เย็นตู้แช่นะครับพอเข้าไปดูก็จะเจอว่ามีชนิดแล้วก็ขนาดให้เลือกหลากหลายเลยนะครับมีตู้แช่เบียร์วุ้นด้วยนะแล้วก็มีเครื่องทำน้ำแข็งด้วยนะครับแต่เจ้าตัวนี้อยู่ในหมวดของตู้เย็นนะครับราคาหน้าเว็บตอนนี้จะอยู่ที่ 4,190 นะครับแต่ว่าตอนที่ผมซื้อเนี่ยผมซื้อในช่วงสินค้านาทีทองก็เลยได้ราคาพิเศษนะครับลดเหลือ 3,590 ช่วงสินค้านาทีทองก็จะมีสินค้าเวียนมาลดราคากันเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลองเข้าไปติดตามดูได้นะครับผมโอเคกลับมาที่ตู้เย็นของเรานะครับตัวนี้เป็นยี่ห้อ Sagio นะครับรุ่น ZG8753 นะครับผมขนาด 18 ลิตรกินไฟสูงสุดอยู่ที่ 80 วัตต์นะครับ ด้านหน้าก็จะเห็นเป็นแผงควบคุมนะครับตรงนี้เป็นสวิตช์ on off นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นสวิตช์เลือกโหมดการทำงานแบบ auto หรือว่าโหมดทำงานแบบเงียบนะครับผมตรงนี้เป็นจอ LCD เอาไว้แสดงสถานะของอุณหภูมินะครับสุดท้ายเป็นสวิตช์เลือกโหมดการทำงานแบบร้อนหรือแบบเย็นที่อุณหภูมิต่างๆนะครับส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นพัดลมระบายอากาศจะมีอยู่2ตัวนะครับมาดูด้านข้างกันบ้างนะครับผมด้านข้างก็จะเป็นช่องเอาไว้เสียบสายไฟนะครับก็สามารถใช้ได้ทั้งไฟบ้านแล้วก็ไฟรถยนต์นะครับผมเขาก็ให้สายมาด้วยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นช่องเอาไว้เสียบสายสะพายนะครับก็จะมีทั้งหมด2ข้างนะครับผม แล้วให้สายสะพายมาด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันบ้างนะครับ เปิดฝาออกมาก็จะเจอเป็นช่องเอาไว้ใส่ของนะครับส่วนตรงนี้เป็น partition นะครับส่วนตรงฝาก็จะมีซีลเอาไว้ช่วยเก็บความเย็นนะครับก่อนที่ผมจะตัดสินใจซื้อเครื่องนี้นะครับจริงๆผมได้แชทถามกับทาง Thai Watsadu แล้วว่าขนาดด้านในของตู้เย็นเนี่ยเท่าไหร่นะครับซึ่งถ้าเทียบกับอุปกรณ์ผมเนี่ยมันค่อนข้างฉิวเฉียดมากเลยนะครับเวลาผมทดลองทำเครื่องดื่มนะครับส่วนมากก็จะใช้โหลโหลนี้นะครับซึ่งมีขนาด5ลิตรโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะใส่ได้ไหมนะครับลักษณะที่ผมจะใช้งานตู้เย็นเครื่องนี้นะครับที่ผมตั้งใจไว้นะก็คือผมจะตั้งตู้เย็นในแนวตั้งแบบนี้นะครับเนื่องจากว่าตู้เย็นตู้นี้ไม่ได้ทำงานด้วยระบบคอมเพรสเซอร์นะครับมันทำงานด้วยระบบแผ่นเพจทำความเย็นนะครับก็เลยสามารถตั้งได้นะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันจะใส่ได้ไหม ก็ค่อนข้างพอดีนะครับ ติดตรงบ่านิดหน่อย แต่ถ้าจะฝืนเอาเข้าก็เข้าได้นะครับ หรือจะเอาเข้าในลักษณะแบบนี้นะครับผม เอียงให้มันพ้นบ่ามานิดนึง แล้วก็ เข้านี่พอดีเป๊ะเลยนะครับ โอเคใส่ได้นะครับ เดี๋ยวลองปิดประตูดู แล้วก็ที่เสียบสายไฟก็อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ นี่ก็ให้สายไฟมายาวพอสมควร เสียบแล้วก็เสียบเปิดสวิตช์หมุนปรับอุณหภูมิ เยี่ยมเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูประสิทธิภาพการทำงานของมันนะครับ ว่ามันจะสามารถทำความเย็นได้ต่ำแค่ไหนนะครับ อันดับแรกผมก็จะเสียบสายไฟนะครับ แล้วก็เสียบกับไฟบ้านนะครับผมปรับอุณหภูมิไปที่ต่ำสุดนะครับ เป็นโหมดทำความเย็น แล้วก็จะใช้โหมดออโต้นะครับผมจากนั้นก็จะเปิดสวิตช์ แล้วก็จะจับเวลาด้วยนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิด้านในอยู่ที่ 25 องศานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะทำอุณหภูมิต่ำสุดได้ที่เท่าไหร่ แล้วก็จะใช้เวลาไปเท่าไหร่นะครับ โอเค เดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ ตอนนี้อุณหภูมิติดลบแล้วนะครับ ตอนนี้เวลาผ่านไป 90 นาทีแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าอุณหภูมิลดลงเหลือ-1 องศานะครับ จริงๆ เราเห็นอุณหภูมิที่-1 องศาเนี่ยคงที่มาตั้งแต่นาทีที่ 64 นะครับผม โอเค เราคิดว่ามันน่าจะได้เท่านี้แหละ ก็เดี๋ยวเราจะหยุดเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างในนะครับ โอ้เย็นมากเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะทดลองควบคุมอุณหภูมิให้คงที่ที่ 20 องศานะครับ โดยการตั้งตู้เย็นขึ้นนะครับ แล้วก็เอาขวดนี้เข้าไปด้วยนะครับผม เปิดเครื่องนะครับ หลังจากเปิดเครื่องอุณหภูมิก็ลดลงเรื่อยๆนะครับ พออุณหภูมิถึงที่ 17 ตู้เย็นก็ตัดการทำงานนะครับผม พออุณหภูมิขึ้นมาถึง 19 องศา ตู้เย็นก็เริ่มทำงานอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าอุณหภูมิก็ยังขึ้นไปถึง 20 องศานะครับ การที่เราตั้งค่าไว้ที่ 20 องศา ตู้เย็นก็จะทำงานอยู่ในช่วง 17 ถึง 20 องศานะครับ โอเค ก็ถือว่าเป็นช่วงเล้งอุณหภูมิที่ผมต้องการเลยนะครับ ต่อไปเราจะทดลองใช้งานในโหมดการทำความร้อนกันบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะปรับอุณหภูมิมาที่ 60 องศานะครับ แล้วก็จะเปิดเครื่องแล้วก็จะจับเวลาไว้ด้วยนะครับผม พอถึง 60 องศาก็จะเห็นว่าตู้เย็นก็ตัดการทำงานนะครับ ใช้เวลาสั้นมากเลยนะครับ แค่ 8 นาทีเองนะครับผม ข้างในก็ร้อนนะครับ อุ่นๆร้อนๆเลยนะครับ โอเค ถือว่าใช้ได้ สรุปนะครับผมคิดว่าตู้เย็นเครื่องเล็กเครื่องนี้มันก็สามารถตอบโจทย์ที่ผมต้องการได้นะครับ จากการทดลองเนี่ยมันสามารถทำอุณหภูมิได้ต่ำสุดจนถึง-1 องศานะครับ และอีกอย่างมันก็ยังสามารถควบคุมอุณหภูมิให้คงที่ตามที่เราต้องการได้ด้วยนะครับ และนอกจากนี้มันยังสามารถใช้งานในรูปแบบอื่นๆได้ด้วยนะครับ อย่างเช่นเอาออกไปแคมปิ้งอะไรประมาณนี้นะครับ หรือว่าจะเอาพกพาติดรถไปเพื่อใช้งานในสถานที่ต่างๆ ได้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันสามารถใช้ไฟจากรถยนต์ได้นะครับผม เพื่อนๆคนไหนที่สนใจตู้เย็นแบบพกพาตรงนี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของเขานะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างด้วยละกัน หรือร้านค้าที่กำลังมองหาธุรกิจนะครับที่ Thai Watsadu เขาก็มีพวกตู้เย็นตู้แช่ หรือแม้กระทั่งตู้ทำเบียร์วุ้นก็มีนะครับก็สามารถเข้าไปดูกันได้ ตอนนี้เขาก็มีโปรโมชั่นช้อปปิ้งออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ของ Thai Watsadu เยอะแยะเลยนะครับ อย่างเช่น ลูกค้าใหม่แค่ add ไลน์ของ Thai Watsadu ก็รับส่วนลดไปเลย 100 บาทนะครับ หรือสมัครสมาชิกใหม่ผ่านเว็บไซต์ของ Thai Watsadu ก็รับส่วนลดไปเลย 200 บาทนะครับ แล้วก็ยังได้ฟรีค่าจัดส่ง 80 บาท เมื่อซื้อสินค้าครบ 500 บาทด้วยนะครับ หรือส่งฟรีไปเลย 30 กิโลเมตรแรกนะครับ เมื่อซื้อสินค้าที่ร่วมรายการครบ 6,000 บาท ส่วนเจ้าตู้เย็นเครื่องนี้นะครับผมสั่งซื้อแค่วันเดียวก็ได้ของแล้วนะครับผมก็ถือได้ว่าจัดส่งกันได้เร็วมากนะครับโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมเพื่อนๆคนไหนมีคอมเมนต์อะไรก็สามารถคอมเมนต์กันใต้คลิปได้นะครับหรือไม่ก็ไปกดติดตามที่เพจ Facebook BORN TO BEER นะครับผมมีอะไรก็สามารถ inbox เข้ามาพูดคุยตอบโต้กันได้นะครับโอเควันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ